โย่ว่างๆ ทำเกี๊ยวน้ำกินกันหวาเลย ของที่ต้องเตรียม แผ่นเกี๊ยว หมูบด กุ้ง หอมใหญ่ แครอท หัวไชเท้า รากผักชี ต้นหอม หัวเทียม เกลือ แล้วก็พริกไทย ดับเข้าถึงกะลิดเปลือกหัวไชเท้ากับแครอทเสียก่อน ควานผักให้เป็นชิ้น อย่าเติบแรง ยุบหัวเทียมใส่ลงกัน แล้วก็เติมน้ำ เอาขึ้นตั้งไฟ ต้มไปเรื่อยๆ อย่าเที่ยวไปกวนนั่น วันนี้เราอยากกินน้ำซุปใสๆ พอผักดับสุก ก็ใส่เกลือไปสักปลายช้อน ถึงก็ปล่อยน้ำซุปให้คลักไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็ดับมาห่อตัวเกี๊ยวเลย ใครชอบพันพรือ ใครถนัดพันพรือก็ห่อพันนั้น พอเกี๊ยวไรเสร็จ ก็ดับลั่วเลยทีนี้ ตั้งน้ำให้ร้อน แล้วก็เอาตัวเกี๊ยวที่เราห่อไว้แล้วนั้นใส่ลงไป พอเกี๊ยวดับสุก ดับตัวลอย ก็ตักพักไว้ก่อน ดับตักใส่ถ้วยกันเลยทีนี้ เอาผักที่เราต้มมันใส่ลงไปก่อน ดับให้สวยๆ ทีนี้ก็เอาตัวเกี๊ยวที่ลั่วไว้แล้วตั้งลงไป ที่เอากี่ตัวก็ตามใจ เพราะเราทำเองกินเอง น่ากินหรือบ่เตอเนอ น้ำซุปก็ใส่เวง นี่แหละที่ฉันอยากกินอยู่ แต่รสชาตินั้นหรอย เพราะว่าเราเคี่ยวผักอยู่ ผักเติบ หวานๆ จ้ารสผัก แล้วก็โรยต้นหอมผักชีน้อยๆ พริกไทยสักนิด ชามนี้ซดกันพุงแข็งแหละ ลองไปทำกันเลยนะ